Comeback New York Pizza XXXL
ครับสวัสดีครับนี่เจเจมาครับวันนี้นำสถานตรวจเช็คซ่อม
ใหญ่ 18 นิ้วกลับมาใหม่พิซซ่านิวยอร์กแท้เลย
กล่องสัญญาณดาวเทียม PSI นะมีปัญหาภาพสะดุดนะครับ
ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยเคยทำไปแล้ว
กล่องเป็น PSI
เจ้าแรก แล้วยอดขายถล่มทลายคุณผู้ชม
HD นะฮะ S
ขายได้ 200,000 บาททำรายได้เกือบ
ดิจิตอล S2 นะครับ HD
1 ล้านบาทในเวลาแค่
ดูอาการ
14 วัน
ภาพจะสะดุดบางช่องนะครับ
โอ้ มาเดือนครึ่งขายไปได้เกือบ 400,000 ถาดรายได้กว่า
กด info นะครับ
200 ล้านบาทณวันนี้เลยบอกโอเคต้นปีเอากลับมาใหม่
สัญญาณ
ตั้งเป้าว่าวันนี้ถึง 30 เมษายนจะทำยอดขายได้
จะขึ้น
200 ถึง
3 6 4 เนี่ย
300 ล้านบาทเลยด้วยโอ้โห คือภายใน 4 เดือน
ขึ้นลงนะ
เขาดูพฤติกรรมคนจริงๆก็เห็นนะว่าชอบอะไรที่มันแปลกใหม่นะ
กล้องนี้โดดยัง
มองยาวไปถึงอนาคตด้วยว่าจะจับเมนูนี้นะเป็น
กล้องนี่บ่ โดนแล้วโดนแล้ว
โดดแล้วเนาะ
เมนูขายถาวรเนี่ยแต่ตั้งเป็น
กล้อง
sub brand นิวยอร์กพิซซ่า
เครื่องล่างเป็นบ่
by
ฮะ
เครื่องล่างเป็นบ่
The Pizza Company นะคะ
เป็น
เพื่อที่จะระบุ
เครื่องล่างก็เป็นบ่อ๋อโอเค
เออข้างล่างก็เป็น
น่าจะเป็นที่จาน
ก็คือช่วงสักที่ชอบทานนะ
ข้างล่างก็เป็น
จะเ
ข้างล่างเครื่องไม้ก็เป็น
5-28 ปีนั่น
ป็นบางช่องนะครับ
การกินแบรนด์นี้ค่ะมีลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มครอบครัว
อืมเป็น
แต่ถ้าเป็นสองเครื่องมันไม่น่าจะเสียพร้อมกันเดี๋ยวลดเสียงกัน
คือเจน
ต้องลองปรับจานดูนะครับ จะมีช่อง TTN แล้วก็ช่อง
ลง 24 22
24 นะ
24 22
24
24เห็นไหม เห็นไหม
2
22 23บางทีก็เป็น
2 for you นี่ก็เป็น Workpoint ก็เป็นเนาะ Nation
เบิกไฟเบิกไฟมันเธอเป็นมันถือว่าเป็นเนี่ยนี่ แล้วสามสี่
ไม่อะไรที่แน่กด info ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวลองไปปรับสัญญาณดูนะเป็นแนวฮอนะ นี่นะความถี่3920แนว H นะครับ symbol rate 30,000ครับไทยคม6นะครับ ช่อง Nation นะครับไปเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนครับ จานก็อยู่นี่นะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อย เดี๋ยวขึ้นไปก่อน หยุดภาพไป
มือเธอขวามือฉัน
ขวามือเจ้าแหละ นี่แหละครับ32นะครับดูจากลาย เดี๋ยวลองกดดู ว่าสัญญาณเพิ่มไหม นี่กดใช้มือกดก่อนนะครับมือกด ลงได้35กดเอียง กดเอียงดู ยังอยู่35อยู่เลย
30 29 33
เพิ่มไหมครับ เห็นนี่มันค้างอยู่35อยู่เลย กดดูแล้วก็ยังอ่อน35อยู่เนาะ ลายหลุดไปแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวจะลองเลื่อนหัวดูแล้ว เลื่อนหัว LNB ดูนะครับ เท่าไหร่ครับ อันนี้เป็น Idea Z มั้ง Idea Z นะครับ ลองปรับแล้วนะครับ ใช้ประแจเลื่อนของสี่แฉกปรับแล้วสัญญาณไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ลองดูก่อนถ้าไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนหัว LNB ใหม่นะครับ เดี๋ยวดูสัญญาณข้างล่างอีกที ใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนหัวใหม่นะครับ เพราะจานอยู่ที่สูงอยู่บนดาดฟ้านะครับก็จะมีบังหลังคาหน่อยหนึ่ง ไม่งั้นก็ต่อขาออกมานะครับ มี2อย่าง ขา L 1.50 เมตรมาใส่นะครับ ลองปรับแล้วนะครับ มันบางทีขึ้นสูงสุดตอนนี้ลงมา27 26 29
เออสูงสุด43
เมื่อกี้แวบๆก็ขึ้นมา43แล้วก็ลงเหมือนเดิม ไปดูกล่องล่างก่อน กล่องล่างเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ40นี่มาดูอีกกล่องหนึ่งนะกล่องด้านล่างก็เป็นเหมือนกัน ช่อง8แล้วเป็นกล่องคนละรุ่น ตัวนี้เป็น S3 ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ โอเคยังไงต้องลองเปลี่ยนหัว LNB ดูนะครับ คงต้องเปลี่ยนหัวดูละ พอลองปรับแล้วนะครับได้สูงสุดแล้ว ก็ยังเป็นอยู่นี่กด info นะ มันใช้ไม่ได้ทั้งสองกล่องเลยนะครับ โอเคยังไงก็ช่วยตามตอนต่อไปครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงลอง เบิกหัว X2 ของ PSI มาใส่ดูนะครับ สวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับรับชมงาน